องค์ประกอบสำคัญนะครับที่ทำให้ครอบครัวเข้มแข็ง เป็นครอบครัวที่แข็งแรง มีองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกัน แต่องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในนั้น ก็คือความรักครับ ถ้าบ้านนี้ไม่มีรัก บ้านนี้ก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย
C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราในการศึกษาพระคำของพระเจ้า เฝ้าเดี่ยว และเติบโตไปด้วยกันกับผมอาจารย์วิชิต สมมาตย์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสันครับ วันนี้ผมจะชวนเราศึกษาในพระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบห้า จนถึงข้อที่ ยี่สิบเก้า ครับ
ปฐมกาลบทที่ยี่สิบเจ็ด ข้อสิบห้าถึงยี่สิบเก้า
แล้วเรเบคานำเสื้ออย่างดีที่สุดของเอซาวบุตรชายคนโตของนาง ซึ่งอยู่กับนางในเรือนมาสวมให้ยาโคบบุตรคนเล็กของนาง เอาหนังลูกแพะหุ้มมือและคอที่เกลี้ยงเกลาของเขา แล้วนางก็มอบอาหารอร่อยและขนมปังที่นางทำให้ยาโคบบุตรชายของนางถือไป เขาจึงเข้าไปหาบิดาและพูดว่าพ่อ และท่านว่า พ่ออยู่นี่ ลูกเอ๋ยเจ้าคือใคร ยาโคบตอบบิดาของเขาว่า ลูกเป็นเอซาวบุตรหัวปีของพ่อ ลูกทำตามที่พ่อบอกลูกแล้ว เชิญลุกขึ้นนั่งรับประทานเนื้อที่ลูกหามาเถิด เพื่อพ่อจะได้อวยพรแก่ลูก แต่อิสอัคพูดกับบุตรชายของตนว่า ลูกเอ๋ยเจ้าทำอย่างไรจึงพบมันเร็วนัก เขาตอบว่า เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพ่อทรงนำมาให้ลูก แล้วอิสอัคจึงพูดกับยาโคบว่า ลูกเอ๋ยมาใกล้ๆ พ่อจะได้คลำดูเจ้า เพื่อจะได้รู้ว่าเจ้าเป็นเอซาวลูกชายของพ่อแน่หรือไม่ ยาโคบจึงเข้าไปใกล้อิสอัคบิดา อิสอัคคลำตัวเขาแล้วพูดว่า เสียงก็เป็นเสียงของยาโคบแต่มือเป็นมือของเอซาวท่านก็จำเขาไม่ได้เพราะมือของเขามีขนดกเหมือนมือเอซาวพี่ชายของเขา ท่านจึงอวยพรแก่เขาท่านถามว่า เจ้าเป็นเอซาวลูกชายของพ่อจริงหรือ เขาตอบว่าใช่ ท่านจึงว่านำอาหารมาให้พ่อพ่อจะได้กินเนื้อที่ลูกชายของพ่อหามาแล้วอวยพรเจ้ายาโคบจึงนำมันมาให้ท่าน ท่านก็รับประทาน ยาโคบนำเหล้าองุ่นมาให้ท่าน และท่านก็ดื่มแล้วอิสอัคบิดาของเขาจึงพูดกับเขาว่าลูกเอ๋ยเข้ามาใกล้และจูบพ่อ เขาจึงเข้ามาใกล้และจูบท่านและท่านก็ดมกลิ่นที่เสื้อของเขาและอวยพรเขาว่าดูสิกลิ่นลูกชายข้าเหมือนกลิ่นท้องทุ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงอวยพร ขอพระเจ้าประทานน้ำค้างจากฟ้าแก่เจ้า และประทานความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ทั้งข้าวและเหล้าองุ่นใหม่มากมายแก่เจ้าขอให้ชนชาติทั้งหลายรับใช้เจ้าขอให้ประชาชาติโน้มลงคำนับเจ้า ขอให้เป็นเจ้านายเหนือพี่น้องและบุตรชายมารดาของเจ้าโน้มลงคำนับเจ้า ใครแช่งสาปเจ้าก็ขอให้ผู้นั้นถูกสาป และใครอวยพรเจ้าก็ขอให้ผู้นั้นรับพร
วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังขับรถจากคริสตจักรนะครับเดินทางกลับไปที่บ้านจะต้องผ่านทางยกระดับแถวแถวพระรามเก้านะครับ พบว่า มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ที่เลนด้านซ้ายนะครับแล้วก็ การที่เขาจอดอยู่ตรงนั้นส่งผลทำให้ รถคันอื่นๆเนี่ยนะครับเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆเพราะว่าในถนน ที่เป็นทางยกระดับนั้นมีเพียงแค่สองเลนเท่านั้นเองนะครับ เมื่อผมกำลังจะแซงผ่านรถคันนั้นไป สังเกตเห็น พี่วินนะครับได้นำเอาแกลลอนใส่น้ำมันเทลงไปในถังน้ำมันนั้นนะครับ ผมมองแอบมองไปที่คนขับเป็นสุภาพสตรีนะครับที่นั่งอยู่ในรถทำหน้าเคร่งขรึมเป็นอย่างมากและน่าจะเครียดไม่น้อย ผมสันนิษฐานว่ารถคันนี้น่าจะน้ำมันหมดนะครับทำให้เครื่องดับแล้วก็ไปต่อไม่ได้ ผมก็มานั่งคิด ว่าจริงๆมีอะไรบ้างที่ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้รถเคลื่อนไปไม่ได้ก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับน้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่ง และถ้าเป็นครอบครัวล่ะ อะไรที่ทำให้ครอบครัวพัง แล้วก็ครอบครัวไปต่อไม่ได้ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ อองค์ประกอบสำคัญในครอบครัว คิดไปคิดมาคำตอบก็คือ ความรักนั่นเอง ถ้าในครอบครัวไม่มีความรัก ในบ้านไม่มีความรัก เราพบได้เลยนะครับว่าบ้านนั้นครอบครัวนั้น จะเต็มไปด้วยปัญหา จากพระวจนะของพระเจ้า ที่เราได้อ่านไปนะครับในปฐมกาลบทที่ยี่สิบเจ็ดนี้ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ เราพบว่าปัญหา ของครอบครัวอิสอัค ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น ในข้อที่สิบห้าจนถึงข้อที่สิบเจ็ดเรเบคาได้วางแผนหลอกลวงสามีของตัวเองนะครับ ให้ยาโคบไปแย่งพรนะครับ มาจากเอซาวนะครับ ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้จะมีความรักไม่เท่ากัน วิธีการที่เรเบคาเลือกทำเป็นวิธีที่ผิด หลอกลวง ในท้ายที่สุดนำมาซึ่งความเจ็บปวด บาดแผลที่อยู่ในใจทั้งลูกชายก็คือเอซาว และก็รวมทั้งสามีก็คืออิสอัคด้วย ความไม่ไว้วางใจกันในข้อที่แปดจนถึงข้อที่ยี่สิบสี่ อิสอัคนะครับ ได้เฝ้าถาม คนที่อยู่ต่อหน้าเนื่องจากว่าท่านชรามากแล้ว มองไม่เห็นว่าเป็นใครนะครับการวางแผนของยาโคบกับเรเบคาก็ทำอย่างแนบเนียนมากนะครับ แต่ในใจของอิสอัคเนี่ย ก็ยังไม่มั่นใจว่าคนที่อยู่ข้างหน้าตัวเองเนี่ยเป็นใคร เกิดความหวั่นใจนะครับว่าคนที่อยู่ข้างหน้า น่าจะไม่ใช่เอซาวหรือเปล่านะครับ อิสอัคถึงกับถามไปถึงสามครั้งให้มั่นใจก่อนว่าคนที่อยู่ข้างหน้านั้นเป็นใครลูกเอ๋ย เจ้าทำอย่างไรจึงพบมันเร็วนัก ถามอย่างนี้เพราะว่าต้องการถามว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไปล่าสัตว์ทำไมได้สัตว์มาเร็วจังเลย นะ ถ้าตอบได้ก็น่าจะเป็น คนที่เป็นเอสาวจริงๆเพราะเอสาวได้รับมอบหมายจากคุณพ่อให้ไปล่าสัตว์มาแต่ได้เร็วเกินไปมันน่าสงสัยไม่น่าไว้ใจใช่เอสาวจริงหรือเปล่า คำถามที่สองลูกเอ๋ยมาใกล้ๆพ่อพ่อจะได้คลำดูเจ้าเพื่อจะได้รู้ว่าเจ้าเป็นเอสาวลูกชายของพ่อแน่หรือไม่ คลำดูแล้วก็พบว่ามีขนนะครับ ตามมือเหมือนกับเอซาวเลย นะครับนั่นทำให้ ตัวของอิสอัคก็รู้สึกได้ แต่ ในใจลึกๆของเอซาวมีคำหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าเสียงเนี่ย ก็เป็นเสียงของยาโคบนะ แต่สัมผัสแล้วก็มีรูปร่างมีขนเหมือนกับของเอซาวเลย ใจก็รู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่ไว้ใจด้วยว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นเอซาวจริงหรือเปล่า คำถามที่สาม ถามย้ำให้ชัดเจนไปเลยเจ้าเป็นเอซาวลูกชายของพ่อจริงหรือ นะ จนอิสอัค เมื่อได้รับคำถามตรงๆมาแล้วเขาต้องเลือกตัดสินใจนะว่าเขาจะบอกว่าเปล่าครับผมคือยาโคบ ผมคือยาโคบหรือจะเลือกโกหกอิสอัคไปนะครับบอกว่า ผมเป็นเอซาวในท้ายที่สุดเขาก็เลือกตอบว่าผมคือเอซาวครับ ไม่เพียงแค่การหลอกลวงความไม่ไว้วางใจเท่านั้น การแข่งแย่งชิงดีก็เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ เมื่อยาโคบจอมโกหกนะครับนะยอมที่จะโกหกพ่อของตัวเองนะครับเพื่อจะแย่งชิงคำอวยพรสุดท้ายของพ่อมา แสดงให้เห็นว่าเขาปล่อยให้ความโลภ ครอบงำชีวิตของเขาเขาอยากได้ชัยชนะเขาอยากได้การยอมรับเขาอยากจะเป็น คนที่ พ่อยอมรับเหมือนกับเอซาว เขาอยากได้พรจากพ่อนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ ลองดูนะครับไม่ได้ทำให้เขาได้รับพรจริงๆเลยเมื่อเขาได้รับในท้ายที่สุดครอบครัวนี้ก็บ้านแตกสลายขาดนะครับ น้องชายต้องหนีระหกระเหินไปอยู่กับ ญาติไปอยู่กับพี่ชายของคุณแม่ นะครับ แล้วก็พี่ชายน้องชายจะต้องมาต่อสู้กันนะครับทะเลาะเบาะแว้งเสียเวลาไปหลายปี นี่ทำให้ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ เต็มไปด้วยปัญหาสรุปแล้วเมื่อเราเห็นภาพรวมของครอบครัวนี้สิ่งที่ขาดหายไป คือความรักในครอบครัว คือความเอื้ออาทรความห่วงใยที่มีต่อกันเหมือนในอดีต ผมเชื่อแน่ว่านะครับครอบครัวนี้ตอนเด็กๆเขาคงจะมีความรักความเอาใจใส่ดูแลกันและกันแล้วก็ส่งผ่านความรักให้แก่กันและกัน อุทิศตัวให้แก่กันและกันแต่เมื่อโตขึ้นผลประโยชน์ เรื่องของความเห็นแก่ตัว เรื่องของบรรยากาศในครอบครัวที่สร้างมาทำให้ เขาไม่มีโอกาสจะได้พูดคุยกันเปิดใจต่อกัน แล้วก็เริ่มมีความลับต่อกัน มีการหลอกลวงทำให้เกิดความไม่ไว้ไม่ไว้วางใจ และนำที่สุดนำไปสู่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น พี่น้องที่รักครับนั่นจะเป็นจุดทำลาย ในครอบครัว เราลองสำรวจดูครอบครัวของเราไหมครับ ท่านประเมินในวันนี้ ครอบครัวของท่าน กำลังเผชิญกับ ปัญหาเดียวกันกับที่อิสอัคครอบครัวของอิสอัคเผชิญอยู่หรือไม่ เราลองพิจารณาด้วยกันนะครับอะไรที่จะช่วยฟื้นฟูความรักในครอบครัว ให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าท่านมีคำแนะนำหรือมีประสบการณ์ เพื่อจะป้องกันหรือเพื่อจะ ช่วยเหลือครอบครัวที่กำลังประสบปัญหานี้ ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำกันและกัน พี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าได้ชี้ให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวของอิสอัค เต็มไปด้วยการหลอกลวงความไม่ไว้วางใจการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ถ้าเกิดครอบครัวเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้ และไม่มีความรักที่เป็น ส่วนที่เชื่อมกัน ก็เหมือนกับรถยนต์ที่ขาดน้ำมัน รถเคลื่อนไปไม่ได้ยังไง ครอบครัวก็เคลื่อนไปด้วยความยากลำบาก และก็ต้อง แตกกระจายไปเช่นเดียวกันนะครับอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนี้ไหมครับขอพระเมตตาของพระเจ้าที่จะทวีนำการฟื้นฟูความรักที่อยู่ในครอบครัวให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าขอพระเมตตาของพระเจ้า ทรงโปรดอวยพระพรครอบครัวของเรา ให้เรา ได้พบวิธีการที่จะนำความรักความเอื้ออาทรความห่วงใย กลับคืนมาในครอบครัวของเรา ขอพระเมตตาของเรา ขอพระเมตตาของพระเจ้าอวยพรแก่เรา ให้เรามีสติปัญญา และการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์นำครอบครัว ให้กลับมารักกันห่วงใยกัน เหมือนเดิมขอพระเมตตาของพระเจ้าโปรดอวยพรแก่เราด้วย ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนถ้า cgntv มีประโยชน์กับเรานะครับอยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่องทาง YouTube Facebook และก็ cgntv thai ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นและก็แบ่งปันพระพรที่ได้รับทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ